เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ คันนี้ก็ถูกกว่าหน้าเต็นท์อีกเช่นเคย เป็น Honda Civic Dimension ครับ ปี 2001 เครื่อง 1.7 VTEC ครับ รถสภาพดีพร้อมขับใช้งานกันได้เลย เครื่องเกียร์ดีครับ ช่วงล่างดี เล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะครับ ล้อหน้าเป็นกระทะตามรูปนี่นะครับ สีสันยังสวย บอดี้สวยๆเดิมๆบางๆ กับราคาเพียง 69,999 บาทครับ ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาดี ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงมาทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ก็สายตรงเข้าไปได้นะครับ โดยรวมแล้วก็สวยๆ บอดี้เดิมๆบางๆ ภายในเบาะหนังเกียร์ออโต้ เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสครับ หน้าต่างไฟฟ้า ก็สมบูรณ์ครบคุ้มพร้อมใช้นะครับ 69,999 บาทครับ ราคาเลขสวยๆเลย เบาะหนังสภาพดีครับ พร้อมชุดเครื่องเล่นเสียงให้ด้วย ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆ ยางอะไหล่มีครบๆครับ อุปกรณ์ถอดล้อ เล่มมีนะครับ พร้อมโอนเลย เล่มเอกสารครบ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ